หากพูดถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คงไม่มีใครไม่รู้จักสถานที่แห่งนี้ที่มีชื่อเรียกว่า ป่าคำชะโนด เดิมทีตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี โดยป่าแห่งนี้จะมีลักษณะคล้ายกับเกาะลอยน้ำ ที่เต็มไปด้วยต้นคำชะโนดเรียงรายกันอยู่ สองร้อย เมตร และยังมีสิ่งลี้ลับอีกมากมายที่เกิดขึ้นบนเกาะนี้ ที่มีความเชื่อว่าเกาะแห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของพญานาค ปู่ศรีสุทโธ และย่าศรีปทุมมา ยังมีความเชื่ออีกว่าเกาะนี้ลอยน้ำได้และไม่มีวันจม ต่อให้ถึงช่วงฤดูน้ำขึ้นก็ไม่สามารถทำให้เกาะแห่งนี้เกิดน้ำท่วมได้ อีกความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้นยังเชื่อกันว่าพญานาคที่อาศัยอยู่ในเกาะนี้มีเมืองใต้บาดาลอยู่ ซึ่งเมืองใต้บาดาลเป็นเมืองที่มีความสวยสดงดงาม และเป็นสถานที่พักพิงของเหล่าพญานาค โดยมีพญานาคที่คอยปกปักรักษาอยู่สององค์ ซึ่งวังที่อยู่ใต้บาดาลนี้มีชื่อเรียกว่า วังนาคิน บริเวณเกาะลอยน้ำแห่งนี้เคยมีการสำรวจจากนักประดาน้ำที่ลงไปสำรวจเพื่อบุกพิสูจน์ภายใต้เกาะแห่งนี้ ว่ามีพื้นดินของเกาะแห่งนี้เชื่อมต่อกับพื้นดินใต้ท้องแม่น้ำหรือเปล่า หลังจากที่นักประดาน้ำได้ดำน้ำลงไปดูภายใต้เกาะแห่งนี้เป็นครั้งแรก จึงกลับมาเล่าให้ฟังดังนี้ เมื่อดำลงไปในน้ำประมาณ สาม เมตร ก็พบว่าน้ำของเกาะแห่งนี้มีความใสมาก ยิ่งดำลงไปลึกก็ยิ่งพบว่ามีรากไม้มากมายที่โยงประสานกันเป็นโพรงที่สามารถเข้าไปได้ ทางทีมงานจึงกลับขึ้นมาวางแผนเพื่อที่จะกลับลงไปพิสูจน์อีกครั้ง ตามความเชื่อว่าหากสามารถเข้าไปใจกลางเกาะคำชะโนดแห่งนี้ได้ ก็จะได้พบกับประตูสู่เมืองบาดาล เชื่อหากสามารถเข้าไปใจกลางเกาะคำชะโนดแห่งนี้ได้ ก็จะได้พบประตูสู่เมืองบาดาล แต่เมื่อลงกลับไปอีกครั้งกลับพบว่ามีรากไม้เข้ามาขวางเหมือนเป็นกำแพง พอจะกลับไปอีกด้านก็เหมือนมีรากมาดึงรั้งตัวพันขาทีมงานเอาไว้ ซึ่งรากไม้ที่ว่ามีลักษณะคล้ายงู สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ไม่สามารถเข้าไปพิสูจน์เรื่องนี้ได้ จึงปล่อยให้เกาะแห่งนี้เป็นปริศนาตามเดิม ซึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จึงเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้าน จึงมีคนจำนวนมากเข้าไปกราบไหว้และขอเลข ก็สมหวังไปตามๆกัน และนี่ก็คือที่มาของป่าคำชะโนด หากผิดพลาดประการใด เราต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย